เป็นข้าว ชอบทำมาก ชอบ
ชอบอาบน้ำไปทำบุญ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพีค่ะ
นี่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพร้อมกับเล่นตามเซฟอี
เล่นตามเซฟ
พี ห้า ซึ่งวันนี้เราจะเล่นเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไร
วันนี้เราจะมาเล่นตามเซฟในรูปแบบของ Tribal Game กันอีกแล้ว
อ๋อเย่เย่เย่ฮ่าฮ่า
รอบที่แล้ว <laughs> รอบที่แล้วเนี่ยเรามีการเหมือนว่าเออยืนกันสามคนมีการแบบทายกันด้วยแล้วก็ใส่เปิดเพลงดังๆทายท่าหรือเกี่ยวกับเออเพลงของ
ใช่ ถูกต้อง
Seventeen ถูกไหมคะแต่วันนี้เราไม่ได้จะมาทายเพลงเซฟ
ถูกต้อง เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
แต่เราเราจะมาทายเกี่ยวกับเซฟ
เกี่ยว
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับเซฟ
คือด้วยความที่เพลงเซฟเราเล่นกันไปกันเยอะมากแล้วอ่ะเราก็เลยลองมาดูกันว่าเออมันจะมีคำอะไรบ้างที่
อ่ะเย
relate กับ Seventeen นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างเช่นชื่อ
อืม
member ไหมหรือจะเป็นแบบอะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเออคำพูดติดปากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวีเนี่ยได้ทำการเตรียมมาเรียบร้อยหมดแล้ว
คำพูดไหมเออ เฮ้ย ตื่นเต้นอีกแล้วอะ
ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเป็นคำเกี่ยวกับอะไรบ้างอืมซึ่งในครั้งนี้นะคะก็จะแตกต่างจากครั้งที่แล้วเล็กน้อยเพราะว่าวีเนี่ยเขาได้ทำการเตรียมคำไว้แล้วเนาะเขาก็จะเปิดให้คนแรกดูว่าคำคำนี้คือคำว่าอะไร
จริง อ่าฮะ
แต่คนที่หนึ่งถ้าสมมติว่านี้เป็นคนที่หนึ่งใช่ไหมนี้จะใบ้ให้พีนี้ห้ามพูดคำนั้น
อ๋อ
อ่าอย่างเช่นสมมติว่าบอกว่าพี่โฮชินี่ก็ต้องแบบ เสือ แต่คราวนี้พีไม่ได้ยินพีจะไม่ได้ยินว่า
อะ
ไอไอคำว่าเสือนี่คืออะไรวะมันคือแบบอะ
อ่าพี่อาจจะอ่านปากเป็นเผือกเป็นอะไรอย่างนี้
เผือ เออใช่แล้วก็จะงงว่าอะไรเอ่ยเป็นต้นนะคะก็น่าจะวุ่นวายพอตัว
Yes ประมาณนั้น ก็เสียงดังอีกแล้วอ่ะ ง่ายๆอ่ะ
โอเคถ้าสมมติว่าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ อัลบั้มที่ อัลบั้ม
อัลบั้ม
ที่แบบว่า
ที่แบบว่า
เฮ้ยทำไมได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
อ๋ออ๋อไม่ตอบได้อะ
เห็นปาก
อัลบั้มที่
อัลบั้มที่
ดังมาก ดังมาก เป็น
พัง
ดัง
กังดัง
ดัง
ดังมากเหรอ
ใช่ ที่ติด top
แอนออส
ไม่
ไม่ใช่เหรอ เอ่อออทูยูไม่เลดี้เอ่อ
อัลบั้มไม่ใช่เพลงเออ
Your Choice
ถูกต้อง เต้นกันสี่คน เต้นกันสี่คน
ฮะ
เต้นกันสี่คน
มีสี่คน
สี่คน เป็นเพลงของ Perform Perform
Perform
เพลงของ Perform
เพลงของ Perform
ที่เราร้องกันบ่อยๆ
เล่นกันบ่อยๆลิลี่ยไป
เออ ร้องกันบ่อยๆ ไม่ใช่ไม่ใช่อีกเพลงหนึ่ง
อีกอันหนึ่งเหรอ
ที่เพลงที่
เพลงที่
ของ Perform เอ
Performance
อ มีเพลงอะไรบ้างพูดไปดิ
อีกเพลงหนึ่งเหรอ
เออ อีกเพลงหนึ่งที่เราร้องกันบ่อยๆ
เฮ้ยเพลงชื่อเพลงอะไรอะ
ที่แฟนชานมันยากๆอ่ะ
ที่อะไรนะ
ที่แฟนชานมันยากๆอ่ะ
ฮะฮะ อะไรนะ
ที่แฟนชาน
แฟนชานเนี่ยไฮไลท์
เออ
คืออาจีลาโต
เออที่เออกินที่ซอกมินชอบกินอ่ะ
ซอกมิน
ชอบกิน
ซอกมินหล่อซอกมินหล่อ
รู้อันนั้นถูกแต่ซอกมินชอบกิน
ซอกมินชอบ
ชอบกิน
ชอบกิน
เออเป็นข้าว
ซอกมินชอบเหรอ
เป็นอาหารญี่ปุ่น
เป็นอาหารญี่ปุ่น
เออ
ซูชิ
หมูที่เป็นหมูทอดอะหมูทอด
อะไรอ่ะอาหารญี่ปุ่นปลาไหล
ที่เป็น
ราเมงเอ่อทงคอตสึ เออดิชาเบีย
ที่ตอนที่ซอกมินโมโห
โมโห
ซอก
โยนถุงสีดำ
ถูกเออ พี่อูจี พี่พี่อูจี
พี่อูจี
ชอบทำมาก ชอบ
ชอบอาบน้ำ
ชอบทำมาก
ชอบทำเพลง
ชอบทำมาก
ชอบทำมาก
คล้ายๆโฮลังเฮอะ
อุเว เน่มา
แม่ แม่กู
แม่มึง
แม่กูชอบกินมาก
ชอบกิน
ใช่ที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะแม่กูชอบกินมาก
อาหารเสริม
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่โซจูอ่ะ
อะไร
ที่ไม่ใช่
ช้าช้า
ที่ไม่ใช่โซ
ที่
ไม่ใช่
ไข่ตุ๋น
ไม่ ไม่ใช่โซจู
ไม่ใช่
ไม่ใช่โซจู
ไม่ใช่
โซ
โจ๊ก
โซ โซจู
โททู
โซจู
โซจู
ที่ไม่ใช่โซ
เบียร์ เบียร์
ไม่
มอกกะลี
แม่กู
โซ
เออหุ่นยากว่ะ
อุจาดมาก
เพลงญี่ปุ่น
ไปทำบุญ
เพลงญี่ปุ่น
เพลงญี่ปุ่น
อ่ามีอะไรบ้างพูดมา
Falling Flower ที่ไม่ใช่
อ่ะถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ที่เรา react บ่อยๆเราพวกเรา
ฮะ
react
พวกเรา
react บ่อยๆบ่อยๆคืออะไร
React
รายการอะไร
Going Seventeen
เพลงในเพลง
พระเอก พระเอก เอ็ม วี
ฟังกู
เออ
ในเพลงพี่อูจี
เพลงพี่อูจี
มีอะไรในนั้นอะ
ลูบี้
อะไรอีก
โคกซีโร่
Think out my my mind, pass me a Coke Zero to calm down.
พวกเราเป็นอะไร
พวกเรา
เป็นอะไร
กระดาษ
เออ
ใช่เหรอ
ถูก
พิมพ์ไม่ทันเขียนไม่ทันที่สั
อีพี่เขียนไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเพลงจบ
มีแปดขา มีแปดขา
ฮะ
มีแปด
มีเพชร เพลง
มีแปดขา
ที่เมกา ที่เมไม่ใช่เหรออะไรอะ
มีแปดขา มีแปดขา
อะไรอะ
เพลงพี่โฮชิอะ
ช้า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 
เพลงพี่โฮชิ
โฮชิ
เพลง
เป็นอะไร เพลงสไปเดอร์
พี่แปด
พี่แปด
ชอบ
ชอบ
ทำอะไร พี่แปด
พี่แปด
ชอบทำอะไร
ที่ทำวาดรูปเอ่อนั่งสมาธิไป
ถูกต้อง
I'm trouble so
เพลง
ยาวย
เพลงที่พี่จอร์จชอบร้อง
ที่
พี่จอร์จ
พี่จอร์จ
ชอบร้อง
ชอบเหรอ Sunday morning
Sunday morning 진짜 거의 passive야.
조슈와 함께하는 Sunday Morning.
พี่วอนอู
พี่วอนอู
ชอบดูอะไร
ชอบดูอะไร
เออ
Netflix
มินกยู
พี่เจเจโน่เจโน่
มินกะยู
พี่
มินกะยู
มินกะยู
ชอบถ่ายอะไร
ชอบ
ถ่าย
ถ่าย
อะไร
อะไรวิว
ใช้อะไรถ่าย
ไลกาก็
เออได้ไลกา
กล้องฟิล์ม
เออ
ไลกา I'm a drama so say yeah
มีสามคน
ห้าสามคน Change Up
เขาเรียกว่าอะไรใน Change Up อะ
Leader line
บ้างเพลง
เพลง
ของน้องชาญ
พลจา
ของ
ของ
ชาญ
จองฮัน เพลง
ของน้องชาญ
ของน้องชาญซีโร่
เฮ้
ย
พี่อูจี
พี่อูจี
ชอบทำอะไร
ชอบทำอะไร กินข้
นอกจากกินข้าวไปกับพี่โฮชิ
แต่งเพลง
ไปกับพี่โฮชิ
อะไรนะ
ไปกับ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย จอกจะโกจอกจะโก
더 깊고 더 깊게
จอกจะโกจอกจะโก
ลูกเรา
พวกเรา
ลูก
มึง
ลูกน้องบู น้องบู
น้องบูน้องบู
ชอบกินอะไร
ชอบ
กินอะไร
กินอะไร
ดื่มอะไร
ดื่ม
เอ่ออะไร
วิตามินคอลลาเจนโซจู
오케이, 승관이가 좋아하는 랜덤 게임. 무슨 게임? 게임 스타트! 바로 가겠습니다.
ดื่มเหรอ
เออชอบดื่มเนาะที่พี่โฮชิชอบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อเมริกาโน่เย็นไอซ์อเมริกาโน่
เออไม่ใช่ว่ะ
อเมริกาโน่
กูกูกูเดากูทายผิดอะอะไรเอาไว้ที่ Seventeen อะ
Seventeen
เอานมกับกาแฟมารวมกันเป็นอะไร
Seventeen เอาเอานม
กับกาแฟ มารวมกัน
ลาเต้เย็น
พี่จอร์จเกิด เกิดที่ไหน พี่จอร์จ
พี่จอร์จ
เกิด
ชื่อ
เกิดเอา
เกิด
เออที่
อเมริกา
รัฐอะไร
นิวยอร์ก What? What the นิวยอร์กลอสแอนเจลิส แอล เอ ขอโทษพี่จอร์จเมื่อกี้ตอบผิด
นิวยอร์กใน Going
ฮะ
ใน Going
ที่เกาหลี
ใน Going
ใน
Going เซ
Going Seventeen
ตอนที่เขานอนกันเขาเรียกตอนว่าอะไร
ฮะ
ตอนนอน
ตอน Insomnia Zero
ถูกต้อง
เอเอว้าว
เพลงที่กูชอบ
ที่มึงชอบมิกายูนักยอม
กูบอกว่าเพลง
พี่
เพลง
เพลง
เพลงที่
Heaven Cloud
ถูกต้องวันเกิดกะลัด
ฮะ
วันเกิดกะลัด
วันเกิด
กะลัด
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
กะลัด
กะลัด
วันเกิดกะลัดวันที่เท่าไหร่
เพิ่งผ่านมาเพิ่งผ่านมายี่สิบเจ็ดกุมภายี่สิบหกกุมภายี่สิบห้ากุมภา
วันวาเลนไทน์อะ
วันอะไร
วันวาเลนไทน์
เวลา อะไรนะ
วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์โอ้ใช่ใช่สิบสี่กุมภา
มีเขียนอยู่
ฮิวจี
ยังสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
พวกเรา
พวกเรา
สาม คน
สามคน
คืออะไร
คืออะไรคนบ้า คนบ้า
เรียกว่าอะไร
กระลัดไม่ใช่หรอ
ช่องเราอะ
ตอนนี้
ช่องเราชื่อ ช่องเรา ชื่ออะไร
CARROT SNAP
เล่นตามเซฟ อี พี ห้า
เสียงยังอยู่ดีไหมเอ้ยเสียงมันแอบแหบนิดนึงเหมือนกันนะ เอาละค่ะทุกคนจบกันไปแล้วกับการทายเกมแบบ Tribal Game ตาม Seventeen เลย
ถูกต้องก็คือแหกปากเหมือนเซฟเลย
와! 제주도에 그 돌멩이 할아버지!
เรามีกำลังเสียงมากแค่ไหนขนาดพีไม่ได้ใส่หูฟังพียังตะโกนใส่มันแบบว้าวพีแปดขา
มันไม่ได้ยินเลยคือเพลงมันดังแบบดังมากๆเลย
เจ็บ
แล้วแต่ว่าโชคดีที่พีอ่ะเป็นคนลูกปากชัดมากนี่ก็เลยเดาได้เร็ว
ตกใจเหมือนกันว่าเออทำไมเพื่อนตอบไวจนวี่เขียนโจทย์ไม่ทันอ่ะวี่แบบมึงอย่าพูดกู
แต่ไม่ได้ยินเลยแต่ไม่ได้ยินเลยแต่ประเด็นคือเหมือนแบบว่าเดาด้วยอ่ะเหมือนแบบว่าใช้เซนส์อ่ะ
ก็เราเก่งขึ้นแล้วไงเราแบบจำได้หมดแหละเออทุกคนว่าคอนเทนต์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะแบบเสียงดังพี่คะอย่าทำอีกเลยแสบแสบแสบหูมากเลยค่ะอย่างนี้หรือว่าอยากจะให้ทำแบบเอาแบบนี้อีกแต่ขอเป็นเวอร์ชั่นแบบไหน
ใช่
ก็ลอง
แนะนำหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกัน
แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ทุกคนค่ะขอร้องอ้อนวอน
กลับยากค่ะ
ใครที่แวะมาดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆที่เป็นกะหลัดด้วยกันดูด้วยก็จะยิ่งขอบคุณมากๆเลยนะคะ
หรือว่าไม่ต้องแชร์ให้คนที่เป็นกระหลัดก็ได้นะเผื่อเขามาดูแล้วเฮ้ยวงนี้วงอะไรอยากรู้จังอะไร
เอาคลิปที่พวกเราแบบ
react หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
พูด เกี่ยวกับเซฟอะไรอย่างเงี้ยไปให้เพื่อนๆทุกคน
จริงออกมาจากใจมาก
จริงก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกะหลัดด้วยกันเยอะๆนะจ๊ะใช่ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายวีมาบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ววีเข้ามาบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบาย
เข้ามาบ๊ายบาย
บ๊ายบายไม่ใช่
โอ๊ย
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันงง
แม่
ไม่ใช่ เฮ้ยแม่แม่